เอาละครับกลับเข้าสู่เบรกสุดท้ายนะครับของประเด็นเด็ดข่าวดังเมื่อสักครู่นี้ขออภัยนิดนึงนะครับมันอาจจะมีติดขัดในเรื่องการถ่ายวิดีโอเล็กน้อยนะครับ เอาแหละนะครับเนื่องจากผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมถ่ายนะครับจอก็อาจจะมีปัญหาเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ใช้มาประมาณห้าปีแล้วนะพร้อมๆกับที่เปิดช่องที่เราอ่านข่าวกันนี่แหละนะครับก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะฮะ น่าจะเป็นรุ่น Galaxy รุ่นแรกๆเลย Galaxy Grand นะครับสมัยก่อนเปิดตัวก็ราคาหมื่นอัพเกือบสองหมื่นนะครับทุกวันนี้เหลือ ไม่ไม่กี่บาท <laughs> นะครับโอเคนะฮะเครื่องนี้ผมใช้มากว่าห้าปีนะครับซื้อต่อเข้ามาอีกทีพูดตรงๆนะครับแต่ทุกวันนี้โทรศัพท์ส่วนตัวเราใช้หัวเว่ยนะฮะแต่ตอนนี้ก็จอแตกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเก็บตังค์เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เดี๋ยว เก็บตังค์เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ก็เดี๋ยวซื้อหัวเว่ยเครื่องใหม่แล้วก็เอาหัวเว่ยเครื่องเก่ามาถ่ายอ่านข่าวนะครับจอมันชัดอยู่นะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงโทรศัพท์อยู่นะครับเดี๋ยวต้องซ่อมโทรศัพท์ใส่ memory card ให้เรียบร้อยนะครับทำปรับความคมชัดด้วยนะครับเพราะโทรศัพท์เครื่องนี้ค่อนข้างชัดนะครับสมัยก่อน เคยเอามาไลฟ์สดทีหนึ่งนะครับก็ชัดดีนะครับเอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ ที่เราเกริ่นกันไปแล้วนะครับ นะฮะผู้กำกับการยะลานะครับผม สั่งย้ายผู้กำกับการโรงพักรามันนะครับตั้งกรรมการสอบปม ถูกร้องเรียนอมเบี้ยเลี้ยงโควิดลูกน้องซื้อที่เบตงห้าสิบไร่ปลูกสวนทุเรียนเออมาดูกันซิเป็นยังไงนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีนะครับธินกรลัง ลัง มาศนะฮะผบก.ภาคจังหวัดยะลานะครับได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกอับดุลกอเดนะฮะ บือเนสเตงนะฮะรองผบก.ภาคจังหวัดยะลานะครับไปรักษาราชการแทนที่สภ.รามันนะฮะและ พันตำรวจเอกปรเมศ พลับพึงนะฮะผู้กำกับการสภ.รามันนะครับให้มาปฏิบัติราชการที่ภูธรจังหวัดยะลาแทนนะครับทางด้านของพันพลตำรวจตรีอ่า พลตำรวจตรีนะฮะธินกรเปิดเผยว่าผบตรรองผบตรรวมทั้งผู้บังคับบัญชา การ อ่าผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับให้ความสำคัญมากนะครับให้ความเป็นห่วง นะฮะ ได้สั่งการมาให้ รีบ ทำการสอบตรวจสอบข้อเท็จจริง นะฮะตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับและคำสั่งเพื่อให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะขึ้นมาประจำการที่ภูธรจังหวัดยะลานะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คณะกรรมการ นะฮะตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ตรวจสอบอย่างเต็มที่ พิสูจน์ความจริงว่ามีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับทั้งนี้นะครับอยากฝากไปถึงเพื่อน นะฮะกำลังตำรวจนะฮะหัวหน้าหน่วยกำลังทุกนายนะครับที่อยู่ในสังกัด ตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะครับ สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญและใส่ใจดูแลไปถึงข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานในภาคสนามที่แท้จริงนะครับขอให้ทุกคนดำเนินการตามระเบียบนะครับและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยเคร่งครัดนะครับให้เงินถึงมือผู้ปฏิบัตินะครับทุกคน เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันนะฮะหากพบว่าผู้ใดยักยอกเอาเงินหรือเอาเอารัดหรือเบียด บังนะฮะเอาเงิน ของผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้นะฮะจะไม่ละเว้นจะดำเนินการอย่างขั้นเด็ดขาดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะครับก็ได้กล่าวกันมาอย่างนี้ครับจบสำหรับข่าวนี้นะครับมาดูทางด้านของเครือข่าย รามคำแหงและ ไทยไม่ทนกันบ้างนะครับยืนไล่ ประยุทธ์ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ แน่นอนนะครับทางด้านของเครือข่ายรามและไทยไม่ทนนะครับจัดกิจกรรมไล่ประยุทธ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเผาหุ่นศพจำลอง สะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้นั่นเองนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับในที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแกนนำเครือข่ายรามคำแหงและแกนนำแนวร่วมกลุ่มไทยไม่ทนนะครับจัดกิจกรรมยืนไล่ทรราชประยุทธ์จันทร์โอชา จนต้องลาออกให้ลาออกนะฮะ โดย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราชและสน.ชนะสงครามนะครับเพื่อเฝ้าสังเกตการรอบบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับบรรยากาศโดยรอบมีการ ตั้งแผงเหล็กนะฮะปิดกั้นบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คในแยกนั้นนะฮะ ซึ่ง ใช้เป็นสถานที่ทำกิจกรรมในวันนี้แหละนะฮะและมีการตั้งโรงบุญนะครับหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาที่อยู่ใกล้ๆกันบริเวณนั้นนะครับเพื่อมาแจกอาหารและน้ำดื่มแก่ผู้ร่วมกิจกรรมและคนไร้บ้านย่านราชดำเนินนะฮะ ทั้งนี้นะครับเครือข่ายรามคำแหงและ ไทยไม่ทนนะครับนำหุ่นจำลองมาวาง กองบนพื้นก่อนนำภาพคณะรัฐมนตรีและสส มาติดอาทิพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนายศิระเจนจาคะนะครับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรวมไปถึงนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคและนายเนวินชิดชอบ และนอกจากนี้นะครับยังมีหุ่นที่เขียนข้อความว่าสวสองร้อยห้าสิบ นะฮะ ทางด้านของนายณัฐพงษ์นันทพงษ์ปานมาศหรือกุ๊กนะฮะแกนนำเครือข่ายรามคำแหงนะครับเปิดเผยว่ากิจกรรมวันนี้นะฮะจะมีการ ชาปนกิจครม.โดยเริ่มที่การปราศัยและยืนไว้อาลัยให้กับการทำงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลอย่างล้มเหลว นะฮะก็ล้มเหลวจริงๆพูดกันอย่างนี้ดีกว่า ผมว่ายังไม่ผ่านตั้งไม่ผ่านตั้งแต่เรื่องวัคซีนแล้วนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับ มีหลายเรื่องเดี๋ยวต้องพูดกันนะครับปิดท้ายด้วยการฌาปนกิจศพคณะรัฐมนตรีรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับแน่นอนนะสองกลุ่มนี้ก็ร่วมมือกันฟีเจอริง ทำกิจกรรมนี้นะครับแน่นอนนะครับก็ พูดตรงๆนะฮะรัฐบาลก็ ทำงานค่อนข้างล้มเหลวอ่ะก็พูดตรงๆแบบเลยดีกว่าแบบ ถ้าปรับแก้ไขดีกว่านี้ได้คือตอนนี้ประเทศไทยเรามันสู่ สู่แบบ ทางตันแล้วนะครับ ต้องหาวิธีแก้แล้วนะครับ ก็ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะครับก็เอารับรู้กันแค่นี้แล้วกัน นะฮะ มาดูกระเถิบเวลามาหน่อยนะครับม็อบยี่สิบเจ็ดสิงหาชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเผาพริกเผาเกลือไล่รัฐบาล นะครับนี่ก็คือเวลาล่าสุด สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเผาพริกเผาเกลือไล่ประยุทธ์นี่นะครับถือเป็นในภาพที่ผมดูอยู่นะครับ นี่นะฮะโอ้โหเอาทั้งพริกทั้งเกลือมาเผานะฮะใส่รูปภาพนะครับโอ้โหทำเป็นชุดเลยครับกลุ่มไทยไม่ทนนะครับและเครือข่ายรามคำแหงนะครับตั้งเวทีปราศัยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อขับไล่ประยุทธ์นะฮะและเผาพริกเผาเกลือถึงบุคคลในรัฐบาลนะครับที่ผมได้พูดเมื่อ สักครู่นี้ นะฮะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับถนนราชดำเนินกลางกรุงเทพมหานครของเรานั่นนะครับเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยและคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยทำจัดทำกิจการนะฮะยื่นยื่นไล่ทรราชประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกเผาพริกเผาเกลือพร้อมรูปบุคคลในรัฐบาลนะฮะ ก็แน่นอนนะครับคณะผู้ชุมนุมที่ขึ้นปราศัย ด้วยนะครับมีอาทิเช่นนะครับคุณเจ๋งดอกจิกนะครับแนวร่วมนปชหรือแนวร่วมประชาธิปไตยผมรู้ดีนะฮะอันนี้ นะฮะผมก็ ชื่นชมบุคคลท่านนี้มานานแล้วนะครับก็สมัยในยุคนั้นปีห้าสามนี่ผมพูดตรงๆว่าผมชอบ คณะนี้มากแนวร่วมประชาธิปไตยเราต้องการประชาธิปไตยอะนะฮะเราก็ต้องเลือกแนวทางของเราแบบนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็มีคุณม่อนอาชีวะนะครับแกนนำกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนนะครับป้าเป้าเป็นต้นนะฮะป้าเป้านี่ก็เป็นบุคคลดังคนหนึ่งนะฮะในโลกโซเชียลนะฮะขณะนี้ปรบมือปรบมือให้แกนะแกใจกล้ามากนะครับถึงแกจะอายุเยอะนะนะแต่แกก็ออกมาเรียกร้อง เพื่อพวกเรานะครับเอาละครับและเขาก็ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ลาออกไปซะ ลาออกจากการนายกไปซะเพราะเศรษฐกิจมันพังหมดแล้ว มีหลายโรงงานก็ต้องเจ๊ง ใครผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่ก็โดนยึดบางคนอยู่รอดก็อยู่ไปบางคนมีทุนเก่าก็ กัดฟันสู้แต่สมัยนี้ก็มีพักชำระมีหลายๆอย่างรวมกัน นะครับแต่พักชำระก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรผมเคยพักแล้วนะครับ ก็จะไม่พักอีกนะครับแล้วดูแล้ว เขา ลดแต่ต้นอย่างเดียว เรามาโดนดอกเบี้ยเต็มๆเลยนะครับนอกนั้นเราโดนดอกเบี้ยนะครับเราไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเขาเลยครับเขาขูดเราทุกทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์เขาก็เอานะครับ ถามและมีคนถามว่านะฮะถามว่าประยุทธ์ออกไปใครจะมาแทนกรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคดี ถ้าประยุทธ์เป็นนายกได้ อาเล็กที่ร้องเพลงทุกวัน ก็เป็นได้ นะฮะคุณเจ๋งดอกจิกกาวไว้นะฮะ แน่นอนนะครับ ใช่ครับเศรษฐกิจมันพัง พังทุกอย่างนะฮะ จริงๆนะฮะ เอาละครับก็วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่คือประเด็นเด็ดข่าวดังนะครับสี่ช่วง สี่ช่วงเต็มๆนะฮะเราก็ จัดรายการให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้เรากลับมา เจอกันในวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเวลาก็ประมาณนี้นะครับก็ผมจัดรายการดึกๆแบบนี้แหละครับก็หลังสี่ทุ่มไปเจอผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงวิดีโอใน YouTube แล้วก็ Facebook แต่ใน Facebook จะได้รับชมก่อนนะครับส่วน YouTube จะได้รับชมย้อนหลังอีกวันหนึ่งนะครับก็ กลับมาชมกันนะครับขอลองกลับมาติดตามเรานะครับขณะนี้ยอดผู้ชมเราก็พันกว่าคนและประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คนแล้วก็อยากให้มีคนมาติดตามเยอะๆเดี๋ยวผมจะอย่างที่ผมพูดกันไว้บ่อยๆเดี๋ยวผมจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับทำเกี่ยวกับรถยนต์เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนนะครับศึกตลาดนี้ยังไม่ ยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะมีรายการรถต่อไปนะครับเดี๋ยวรอชมกันได้นะครับวันนี้ก็ หมดเวลาของรายการประเด็นเด็ดข่าวดังแล้วนะครับผมใน อี พี ที่หกกับยุคสถานการณ์นี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนาวินเมฆพิศาลพงศ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ